เคยสังเกตไหมคะว่าสีเนี่ยมันทำงานกับความรู้สึกของเรายังไงบ้าง ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องจิตวิทยาสีอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมคะว่า สีโทนร้อนเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นความอยากอาหารของเรา ถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าส่วนใหญ่แล้วอะพวก แบรนด์ฟาสต์ฟู้ดทั้งโลโก้แล้วก็ branding ของเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีโทนร้อนเนาะ มันช่วยให้กระตุ้นให้เกิดความอยากอาหารเนี่ยจริงไหม รวมถึงจิตวิทยาสีอื่นๆเนี่ยมันทำงานกับความรู้สึกของมนุษย์ยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันนะคะ โอเค เรามาดูที่ตัวเรื่องสีโทนร้อนก่อนเลยใช่ไหมคะ จะสังเกตได้ว่า โลโก้ของแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็นสีโทนร้อน อาจจะเป็นสีแดง สีส้ม สีเหลืองอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาบอกว่าสีโทนร้อนเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นความอยากอาหารของเราใช่ไหมคะ รวมถึงเนี่ยมีงานวิจัยบอกว่าการใช้ packaging ที่เป็นโทนสีโทนร้อน เช่นอาจจะเป็นสีแดงหรือสีส้มเนี่ยมันจะช่วยดึงดูดสายตาผู้บริโภคได้มากกว่า กระตุ้นยอดขายได้มากกว่า คือมีแนวโน้มที่จะขายของได้มากกว่านั่นเอง แล้วก็มีวิจัยบอกว่าร้านอาหารที่ตกแต่งด้วยสีโทนร้อนเนี่ยอาจจะเป็นสีส้มหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะทำให้ ลูกค้าเนี่ยทานอาหารได้เร็วขึ้น แล้วก็ทานอาหารได้เยอะขึ้นด้วย ทำไมสีโทนร้อนเนี่ยมันถึงทำงานกับเราขนาดนั้นใช่ไหมคะ อันดับแรกเนี่ยต้องไปดูก่อนว่า สีเนี่ยมันทำงานกับเรายังไง คือพอมีแสงอะส่องกระทบเข้ามาที่วัตถุอะค่ะ มันก็จะมีแสงสีต่างๆ กระทบเข้าไปที่วัตถุแล้ววัตถุมันก็จะดูดูดสีพวกนั้นเอาไว้ แล้วก็จะสะท้อนสีที่เหลือออกมา อย่างเช่น แสงมันสะท้อนเข้าไปที่แอปเปิลใช่ไหมคะ ลูกแอปเปิลเนี่ยมันสะท้อนแสงสีแดงออกมาเข้ามาสู่ตาเรา ทำให้เราอะมองเห็นลูกแอปเปิลลูกเนี้ยเป็นสีแดงนั่นเอง แล้วก็เรื่องสีเนี่ยมันก็ถ้าเราดูในวงล้อสีอะค่ะ มันจะมีสีโทนร้อนกับสีโทนเย็นเนาะ เอ่อซึ่งสีโทนร้อนเนี่ยมันจะเหมือนสายตาของมนุษย์อะมันจะอ่านรายละเอียดของสีโทนร้อน แล้วก็แยกรายละเอียดของสีได้มากกว่าสีโทนเย็นด้วยค่ะ อีกอย่างนึงเนี่ยที่เขามองว่า สีโทนร้อนเนี่ยมันทำให้เราเกิดความอยากอาหารนะคะ เป็นเพราะว่าในธรรมชาติอะแล้วก็ในพวกอาหารนะคะ มันจะเป็นสีโทนร้อนซะส่วนใหญ่เราลองจินตนาการถึงผลไม้ก็ได้ อย่างกล้วยตอนที่มันยังไม่สุก มันก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ แต่ว่าพอสุกแล้วกินได้แล้วมันก็จะเป็นสีเหลือง แอปเปิ้ลส้มเชอร์รี่สตรอเบอรี่ต่างๆเนี่ย คือตอนที่มันยังกินไม่ได้อะมันจะเป็นสีหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมันเปลี่ยนเป็นสีแดงสีส้มปุ๊บเนี่ย ก็คือมันเหมือนเป็นสัญญาณบอกว่าอันเนี้ยสุกแล้วนะ กินได้แล้ว ทีเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์อะเรียนรู้มา เป็นหลายร้อยหลายพันปีเลยถูกไหมคะ ผ่านทางบรรพบุรุษของเราจนมันแบบมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ เราไปแล้วอะเวลาเราเห็นสีโทนร้อนพวกเนี้ยมันก็เลยเป็นการ trigger สมองและก็ร่างกายเราไปโดยอัตโนมัติเลยว่า สิ่งเนี้ยมันพร้อมกินแล้วนะ เธอสามารถกินอันนี้ได้แล้ว อืมมันก็เลยส่งผลไปด้วยว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าอาหารที่มันเป็นสีโทนร้อนเนี่ยมันดึงดูดเราแล้วมันก็ทำให้มันรู้สึกน่ากินกว่านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยว่าทำไมแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเขาถึงใช้โลโก้ใช้ branding เขาเป็นสีโทนร้อนใช่ไหมคะ อีกอย่างนึงเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นอาหารจานด่วนเนาะการใช้สีโทนร้อนอ่ะมันให้พลังงานมันกระตุ้นความรู้สึกเรามากกว่าเช่นอาจจะทำให้ใจเราเต้นเร็วขึ้นหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็เหมาะกับคอนเซปต์ของการเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดเนาะว่าแบบไปปุ๊บได้กินปั๊บรวดเร็วทันใจแต่ถ้าสมมติเราลองจินตนาการเป็นร้านอาหารคลีนอาจจะเป็นร้าน healthy food ร้านอาหารสุภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้ใช้สีโทนร้อนเนาะเพราะว่าจะ represent ของผัก อืมผักอะไรเงี้ยมากกว่าพืชผักมันก็จะต้องเป็นสีเขียวแล้วโทนสีก็ใช้อาจจะใช้เป็นสีโทนเย็นหรือโทน natural หน่อยก็ได้เพื่อให้มันรู้สึก calm ลงอะไรเงี้ยถ้าบอกว่าเป็นร้านอาหารคลีนแต่ใช้สีโทนร้อนสีแดงไปเลยเนี่ยก็อาจจะแอบขัดขัดกันนิดนึงเพราะฉะนั้นกันเนี้ยก็คือจะเห็นได้เลยค่ะว่าการใช้โทนสีในตัว branding หรือในโลโก้ก็ตามเนี่ยมันส่งผลต่อความรู้สึกของผู้บริโภคอย่างเรื่องของสีโทนร้อนอันเนี้ยมันก็เอ่อ คือมันทำงานกับสมองเราโดยตรงเลยเนาะมันเป็นปฏิกิริยาตอบรับของร่างกายเราเลยแต่มันก็มีสี อื่นๆอีกเหมือนกันค่ะที่ไม่ได้ทำงานแบบนั้น อย่างเช่น ถ้าพูดถึงสีขาวเนี่ยเราก็จะนึกถึงความบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ ความสะอาดความบริสุทธิ์อะไรเงี้ยทำไมเราถึงพูดถึงสีขาวแล้วเรานึกถึงไปนึกถึงสิ่งนี้ได้นั้นถ้าไปดูที่มาที่ไปของมันนะคะมันก็จะแบบเล่าย้อนไปได้เยอะมากเลยก่อนที่เราจะไปถึงว่าทำไมสีขาวมันถึง represent ถึงความบริสุทธิ์รวมถึงว่าทำไมในงานแต่งงานนะคะทำไมเจ้าสาวถึงจะต้องใส่ชุดแต่งงานเป็นสีขาวใช่ไหมพวกเราน่าจะเคยเห็นงานศิลปะหรืองานประติมากรรมที่เป็นสมัยกรีกโรมันใช่ไหมคะเราก็จะเห็นว่ารูปปั้นพวกนี้มันเป็นสีขาวใช่ปะเคยจินตนาการไหมว่ารูปปั้นพวกนี้มันจะสามารถมีสีได้ เรื่องอ่ะมันย้อนไปถึง สมัยปี ศตวรรษที่สิบเก้าอะค่ะช่วงต้นๆหน่อยก็จะเป็นช่วงยุคแรกๆเนาะแล้วก็มีที่ British Museum อะค่ะเขามีการ รีโนเวทอุปกรณ์ ของข้างในตกแต่งใหม่อะไรพวกเนี้ยทีเนี้ยก็มีคุณคนหนึ่งค่ะเขาชื่อว่า คุณโจเซฟดูวีนเนี่ยแหละค่ะรวยเนาะเป็นเศรษฐีแล้วก็บริจาคเงินให้กับ museum อันเนี้ยเยอะโดยที่เขามีเงื่อนไขว่าจะต้องทำความสะอาดรูปปั้นใน museum ทั้งหมดอะให้ขาว ให้ขาวกว่านี้อีกอะเอาให้ขาวกว่านี้อีกก็ก็มีการใช้สารใช้อะไรก็ว่าไปเพื่อที่จะขัดสีรูปปั้นหินพวกนี้ให้มันขาวสะอาดมากขึ้นใช่ไหมคะ ทำไมเขาถึงมองว่ามันจะต้องขาวเพราะว่าถ้า ย้อนกลับไปเลยอะค่ะเอ่อ คุณโจเซฟเนี่ยเขามีภาพจำมาจากงานศิลปะในยุคของเรเนซองส์เนาะยุคเรเนซองส์เนี่ยมันเป็นยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการของกรีกและโรมันใช่ไหมคะ โดยที่เขาก็ศึกษาวิทยาการพวกนี้จากสิ่งที่มันหลงเหลืออยู่นั่นแหละแต่ว่าลองนึกสภาพว่าสมัยนั้นนะมันอาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมอะไรมากที่มันจะทำให้เขาค้นคว้าความรู้พวกนี้เข้าไปได้แบบได้ลึกซึ้งเหมือนคนยุคสมัยเราใช่ไหมคะเขาก็จะเห็นว่ารูปปั้นงานศิลปะต่างๆที่มันหลงเหลือมาจากสมัยยุคกรีกเนี่ย มันเป็นสีขาว เขาก็เลยเข้าใจว่าอ๋อหรือคนยุคนั้นนะมองว่าสีขาวคือความงามนะ แปลว่าสีขาวต้องเป็นสวยสำหรับพวกเขาแน่ๆเลยเออมันก็เลยเกิดความเข้าใจผิดกลายเป็นว่าศิลปินยุคเรเนซองส์อะค่ะอย่างรูปเนี่ยที่เห็นนะก็คือรูปปั้นของเดวิดของมิเกลันเจโลใช่ไหมก็เป็นสีขาวก็คืออันเนี้ยทำมาเป็นสีขาวเลยเพราะเขาเข้าใจว่าสีขาวมันคือความงามของศิลปะแบบกรีกแบบโรมันนั่นเอง โอเคแม้กระทั่งภาพวาดภาพนี้นะคะที่เป็นภาพวาดในเมืองกรุงโรม ของศิลปินในยุคเรเนซองส์เนี่ยเขาก็จะวาดสถาปัตยกรรมแล้วก็รูปปั้นต่างๆเนี่ยเป็นสีขาวอืมเพราะว่ามันเป็นความเข้าใจของคนยุคนั้นจริงๆค่ะว่าเออสีขาวมันคือความงาม แล้วก็มันก็เป็นความรู้ที่มันส่งทอดมาจนถึงช่วงต้นศตวรรษที่สิบเก้าด้วยเหมือนกันที่เป็นความเข้าใจผิดจนแบบว่าอย่างคุณโจเซฟดูวีนอย่างเงี้ยจนเขาไม่สนใจ fact ที่มันอยู่ตรงหน้าอืมเอ่อช่วงที่มีการค้นพบเมืองปอมเปอีอะค่ะถ้าทุกคนพอจะคุ้นๆกันมันก็คือเป็นเมืองที่ถูกภูเขาไฟวิสุเวียสระเบิดใช่ไหมแล้วมันก็แบบว่าทั้งเมืองอะมันถูกฝังอยู่ในเถ้าถ่านภูเขาไฟอะมันก็เลยคงสภาพของหลายๆอย่างในเมืองอะเอาไว้จนมาถึงปัจจุบันได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทางโบราณคดีมากทีเนี้ยพอเราลองไปสืบค้นดูในเมืองเนี้ยเราก็จะ ศึกษาวัฒนธรรมศิลปะของเขาได้ในสมัยยุคกรีกโรมันเนาะเราก็จะเห็นว่างานศิลปะของยุคนั้นนะจริงๆมันมีการทาสีค่ะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นสีขาวแต่ว่าคือสิ่งที่คนยุคเรเนซองส์ที่เป็นยุคถัดมาเห็นแล้วเนี่ยที่มันเขาเห็นเป็นสีขาวก็เพราะว่าสีมันหลุดลอกออกไปหมดแล้วนั่นเองแต่ว่าถ้าสมมติในยุคนั้นนะคือเขามีการทาสีเหมือนกันต้องเข้าใจว่า aesthetic หรือว่าสุนทรียศาสตร์ของคนกรีกโรมันนะคะเขาเชื่อว่า เป็นปรัมปราของเขาเนาะเขาเชื่อว่าพระเจ้าอ่ะสร้างมนุษย์เลียนแบบตัวเองก็คือเป็นร่างก๊อปปี้เพราะฉะนั้น พระเจ้าก็คือความงามใช่ไหมแล้วมนุษย์ที่เป็นร่างก๊อปปี้ของพระเจ้าอ่ะก็คืองามมากงามมากๆเหมือนกันเขาก็เลยมีความพยายามในการสร้างศิลปะเพื่อที่จะเลียนแบบมนุษย์เลียนแบบ ความจริงของจริงให้ได้เหมือนมากที่สุดอะค่ะไม่ว่าจะเป็นท่าทางสัดส่วนร่างกายกล้ามเนื้อทุกอย่างของมนุษย์อะ ศิลปะของกรีกโรมันเขาก็จะพยายามศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง พยายามทำกล้ามเนื้อทำสัดส่วนของของมนุษย์ออกมาเนี่ยให้มันสมจริงมากที่สุดเพราะเขามองว่าอันเนี้ยคือความงามเพราะฉะนั้นเรื่องสีก็เหมือนกันเนาะพอเรารู้อย่างเงี้ยแล้วอะจริงๆมันก็ค่อนข้างขัดแย้งกันเองว่าอ้าวแล้วทำไมรูปปั้นเขาถึงมันเป็นสีขาวเพราะว่าจริงๆแล้วอะเขาก็พยายามทาสีเพื่อให้มันใกล้เคียงกับกล้ามเนื้อผิวหนังของมนุษย์จริงๆเหมือนกันเพียงแต่พอเมื่อเวลาการเวลามันผ่านไปอะค่ะสีมันก็หลุดลอกไปแล้วมันก็เหลือแค่รูปปั้นที่อาจจะเป็นสีขาวๆหรือเป็นสีโทนงาช้างอะไรเงี้ยมาให้คนยุคหลังเห็นเราก็เลยไม่ค่อยเห็นสีมันหลงเหลือแล้วเท่าไหร่ และเนี้ยเราก็จะเห็นแล้วว่า เราสีขาวอ่ะมันถูกมองว่าเป็นความงาม แล้วก็ตกทอดมาเรื่อยๆจนถึงยุคเรเนซองส์ใช่ไหมคะ เอ่อแม้ว่าในปัจจุบันเราจะมีข้อมูลพวกนี้เพิ่มเติมแล้วเนาะแต่มันก็แบบเออสีขาวมันก็สวยอะไร มาจนถึงเรื่องชุดแต่งงานด้วยเหมือนกัน แรกเริ่มเดิมทีอะค่ะ ชุดแต่งงานเนี่ยเจ้าสาวจะไม่ได้ใส่ชุดสีขาว เจ้าสาวเนี่ยเขาจะชุดแต่งงานของเจ้าสาวอะจะเลือกชุดที่ดีที่สุดของตัวเอง ชุดที่สวยที่สุดของตัวเอง โดยที่สีเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญ อาจจะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน หรือสีดำเลยก็ได้ในคนยุคสมัยนั้นใช่ไหมคะ รวมถึงว่าอาจถ้าใส่ความเชื่อเข้าไปเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นสีเงินสีทอง เพื่อแสดงถึงความมั่งคั่ง แล้วสีมันก็จะค่อนข้างเป็นแบบสีเข้มสีสดอะไรพวกนี้ซะมากกว่า มันไม่ค่อยมีใครที่จะแบบว่ามองว่าเฮ้ยสี ใส่ชุดแต่งงานแล้วต้องใส่สีขาว แต่ว่าจุดเริ่มต้นก็คือคนนี้เลยเป็นเอ่อควีนวิกตอเรียนั่นเองนะคะ คือควีนวิกตอเรียเนี่ยตอนที่ เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าชายอัลเบิร์ตเนี่ย ควีนวิกตอเรียแต่งชุดแต่งงานเป็นสีขาว ซึ่งชุดแต่งงานทำมาจากลูกไม้ที่เป็นช่างทอมือของอังกฤษเนี่ยสวยมาก แล้วก็เป็นแบบชุดมันสวยมากเลย กลายเป็นว่ามันเป็นไวรัลของยุคนั้นไปเลย แต่ว่าถ้าสมมติเรามองย้อนกลับไปอีกควีนวิกตอเรียไม่ใช่คนแรกที่ใส่ชุดแต่งงานเป็นชุดสีขาว ก็คือก่อนหน้านั้นน่ะคนแรกสุดที่มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะคะคือคือเป็นเจ้าหญิงฟิลิปปาของอังกฤษใส่ชุดแต่งงานเป็นสีขาว แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเอ่อ แมรี่สจวตเหมือนกันของ Mary of Scotland นะคะที่ใส่ชุดแต่งงานเป็นสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ยุคนั้นมันก็อาจจะไม่ได้เป็นที่แพร่หลายมากอะไรขนาดนั้นแล้วแต่ว่าเราก็จะได้เห็นว่าชุดแต่งงานที่เจ้าสาวใส่เข้าพิธีเนี่ยมันก็มีการใส่สีขาวมาบ้างก่อนหน้าควีนวิกตอเรียเหมือนกัน แต่ว่าที่มันมาบูมสุดๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นของยุคควีนวิกตอเรียเหมือนชุดมันสวยมาก แล้วก็มันแบบมันแสดงถึงความสง่าความอะไรพวกนี้แล้วควีนวิกตอเรียใส่ออกมาได้สวยมากจนมันกลายเป็นชนสตรีชนชั้นสูงในยุคนั้นก็คือเลียนแบบต่าง ไปหมดเลยค่ะ จนกลาย มันแพร่หลายไปเรื่อยๆ จนมาถึงแบบชนชั้นกลางด้วยหรืออะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้ยุคนี้ ชุดแต่งงานอะใส่เป็นสีขาว มาจนถึงทุกวันนี้ไปเลยเนาะ แล้วก็ชุดสีขาวที่เป็นชุดแต่งงานของควีนวิกตอเรียเนี่ยค่ะ เอ่อควีนวิกตอเรียต้องการนำเสนอถึงความไร้เดียงสาความบริสุทธิ์ของเจ้าสาวอะไรพวกนี้ด้วย มันก็เลยทำให้ชุดแต่งงานที่เป็นสีขาวเนี่ยมันถูกผูกเชื่อมโยงกับความบริสุทธิ์ความไร้เดียงสานั่นเอง จนพอมาถึงตอนนี้ค่ะ งาน ศิลปะหรืองานออกแบบเนี่ยอื่นๆที่ใช้สีขาวอ่ะเราก็จะถูกมองว่ามันเป็นความสะอาด ความมินิมอลความ simple ดูโล่งดูสบายตาอะไรพวกนี้ก็ว่าไปก็มีการเอามาใช้ในงานออกแบบ ตกแต่งภายในหรือว่างานสถาปัตย์อะไรพวกนี้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ แต่ทีเนี้ยเราก็จะเห็นได้เลยว่า งานสีขาวมันก็จะต่างกับสีแดงใช่ไหมคะคือสีแดงอ่ะมันทำงานกับสมองทำงานกับร่างกายเราเลยโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำแต่ส่วนสีขาวเนี่ยเรามานิยามความหมายของมันว่ามันคือความบริสุทธิ์ความสะอาดเนี่ยในยุคหลังๆแล้วต่างหากนั่นเองค่ะคือเพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับบริบทขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมด้วยว่าสีเนี่ยมันหมายความว่าอะไรคือสีนี้ในยุคยุคนึงมันอาจจะมีความหมายนึงแต่พอผ่านไปอีกยุคนึงความหมายมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้เช่นกันอันนี้ก็คือเป็นจิตวิทยาของสีที่เอามาเล่าในวันนี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะกับคอนเทนต์ที่เบลเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ถ้าใครสนใจคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องงานออกแบบหรือว่างานศิลปะแบบนี้อีกนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง OddsCasts ได้เลยแล้วก็ติดตามเนื้อหาจากรายการ Design Decode เพิ่มเติมได้อีกในอาทิตย์ถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้าง ติดปะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง Os กด Subscribe ฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง OddsCasts ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง กดก็ได้ไม่กดก็ได้ <laughs> อย่ากดสองทีก็พออืม โอเค ขอบคุณค่ะ